สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนพอดีนะครับ วันสุดท้ายของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สินค้าเราทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นสินค้าทางการเกษตรนะครับ หัวจะเป็นทรงกอไก่นะครับ ครับ ผมจะยาวหนึ่งฟุตนะครับ สามสิบเซน ครับ คมยาว สิบสองนิ้วสี่หุนนะครับ ครับ คมยาวครับ ความกว้างจะสามนิ้ว สามนิ้วพอดีเลยครับ กว้างสามนิ้ว สันจะหนาเจ็ดมิลเป๊ะเลยนะครับ เล่มนี้ ลุยหนักได้เลยครับ ลุยด้ามไม้ประดู่ครับ ใส่หมุดให้ แน่นหนาเลยครับ สวยงาม ครับ ยาวหกนิ้วครับ ด้าม ยาวหกนิ้วนะครับ ไม้ประดู่ สวยงามครับ ผมยาว สิบสองนิ้วสี่หุน กว้างสามนิ้วนะครับ สันหนาเจ็ดมิลเป๊ะ ภาพไม้ประดู่ครับ ยาวหกนิ้วครับ ท่านใดสนใจโทรมานะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับ ทาง YouTube นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับผม ครับผมเรามาตรฐานนะครับ อนุญาตไม่ฟันไม้แล้วนะครับ เรามาตรฐาน แขวนนะครับ มีฝักท่อ พี วี ซี ผูกเชือก รัดเข็มขัดให้นะครับ ท่านไปไล่ไปสวน ท่องเที่ยวเดินป่า พกพาไปได้เลย ไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ สินค้าทางการเกษตรนะครับ พกพาไปไล่ไปสวน ไปเที่ยวเดินป่าตั้งแคมป์ ลุยป่าลุยสวนได้เลยครับ ท่านใดสนใจโทรมานะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ ขอบคุณครับ